นะครับสถานการณ์โควิด -19 กำลังหนักนะครับแต่โควิด -19 กำลังหนักนั้นก็มีส่งผลดีสำหรับมหาเศรษฐีที่ค้าออนไลน์ นะครับแล้วก็ส่งผลดีด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยให้มีเพศสัมพันธ์ให้มากขึ้นให้มีลูกมากขึ้นในประเทศญี่ปุ่นในประเทศหลายๆประเทศอย่างฝั่งยุโรปเนี่ยเขาแก้ปัญหาด้วยการทำภาพยนตร์ นะเพื่อที่จะทำการกระตุ้น ทางเพศให้มีเพศสัมพันธ์ให้มากขึ้นซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ญี่ปุ่นเคยเผชิญมาก่อนเราจะเห็นว่าภาพยนตร์ญี่ปุ่นภาพยนตร์ฝรั่งเศสภาพยนตร์ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีมากขึ้นเพราะเร่งให้มีการมีปฏิกิริยาในการมีบุตรให้มากขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศตอนนี้ก็มีเรื่องร้อนๆเกิดขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศสิงคโปร์นะครับที่จะมีการจ่ายเงินฟรี ไม่ว่าจะสถานการณ์โควิด -19 ก็ปรากฏว่ามีคนรวยขึ้นนะ มหาเศรษฐีกลับรวยขึ้นในระหว่างที่คนอื่นกำลังลำบาก ในขณะที่สถานการณ์ของทรัมป์ก็น่าสนใจฮะมาดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะฮะ Facebook Twitter ลบโพสต์ทิ้งนะครับทรัมป์ให้ข้อมูลโควิด -19 ผิดๆนะครับแค่ไข้หวัดธรรมดานะครับมาเหมือนอนุทินอีกรายแล้วนะฮะ Facebook Inc. และก็ Twitter นะครับดำเนินการ กับโพสต์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาฐานละเมิดกฎระเบียบกรณีให้ข้อมูลผิดๆเกี่ยวกับ ไวรัสโควิด -19 นะครับด้วยบ่งชี้ว่าไวรัสนี้เหมือนไข้หวัดธรรมดา นะครับก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะทรัมป์ไม่กลัวบอกไม่ต้องกลัวอเมริกันชนต้องสู้ ในขณะที่ทำเนียบขาวขวางศูนย์ควบคุมโรคแกะรอย นะครับเส้นทางติดเชื้อโควิด -19 ของทรัมป์ นะครับทำเนียบขาวปฏิเสธข้อเสนอของศูนย์ควบคุมโรคติดต่อของสหรัฐอเมริกาหรือ CDC ที่ประสงค์เข้ามาทำการสอบสวนกรณีการแพร่ระบาด และแกะรอยติดตามผู้สมัครใกล้ชิดหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยกับสาธารณชนว่าเขาติดโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ นะครับสำนักข่าว CNN รายงานโดยอ้างคำสัมภาษณ์นะครับของเจ้าที่สาธารณสุขนะครับ กลางรายหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะซึ่งก็ปรากฏว่าลามหนักเลยก่อนหน้านี้ผมรายงานไปแล้วว่ามีทั้งหมด13ราย ที่ปรึกษาทำเนียบขาวอีกรายติดเชื้อโควิด -19 ไบเดนไม่ขอดีเบตหากทรัมป์ไม่หายป่วย นะครับสตีเฟนมิลเลอร์ นะครับที่ปรึกษาทำเนียบขาวเปิดเผยว่ามีผลการตรวจโควิด -19 เนี่ยนะครับออกมาเป็นบวก ถือว่าเป็นเคสล่าสุดในหมู่คนใกล้ชิดของทรัมป์นะครับนับตั้งแต่ประธานาธิบดีจากรีพับลิกันรายนี้เผยว่าเขา มีผลตรวจโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ออกมาเป็นบวกนะฮะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ในขณะที่ทรัมป์ นะครับเบรกการเจรจาเยียวยาโควิด -19 นะครับรอตีกินหลังเลือกตั้ง ไบเดนก็จวก ทอดทิ้งประชาชน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศระงับการเจรจากับเดโมแครต เพื่อออกแพ็กเกจเยียวยาผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่โจไบเดนผู้ท้าชิงในศึกทำเนียบขาวออกมาวิพากษ์วิจารณ์ นะผู้นำสหรัฐอเมริกากำลังทอดทิ้งชาวอเมริกันให้ เผชิญกับชะตากรรมท่ามกลางวิกฤตโรคระบาด นะครับนอกจากโจไบเดนซึ่งต้องดวลกับทรัมป์ในศึกชิงประธานาธิบดีวันที่ 3 พฤศจิกายนแล้ว นะครับแกนนำพรรคเดโมแครต นะครับรวมถึงสมาชิกรีพับลิกันบางคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์เช่นกันโดยชี้ว่ารัฐบาลจำเป็นต้องให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแก่ชาวอเมริกันชนนับล้านล้านคนนะครับที่ตกงานจากโควิด -19 ซึ่งกล้าชีวิตพลเมืองไปกว่า 200,000 คนและทำให้ผู้ติดเชื้อโควิด -19 กว่า 7 ล้านคนนะซึ่งก็ทรัมป์วัย 74 ปี นะครับก็เป็นโควิดหายได้ไม่กี่วันนะบอกว่าหายแล้วไม่สนอะไรออกมาอีก นะครับในขณะที่มิเชล โอบามาก็สับทรัมป์ นะครับ จัดกิจกรรมโควิด -19 เนี่ย ผิดพลาดนะครับทำอเมริกันชนตายไปมากกว่าสงครามในอิรัก แล้วก็เวียดนาม ยอดปรากฏว่าเสียชีวิตล่าสุด 210,000 กับ 909 คน สำนักข่าวเอเจนซี่ รายงานว่ามิเชลโอบามา สตรีหมายเลขหนึ่ง นะครับของสหรัฐอเมริกาออกแถลงการประณามผู้นำสหรัฐอเมริกา <coughs> นะครับในการจัดการแก้ปัญหาโควิด -19 ผิดพลาดทำให้อเมริกันชนเสียชีวิตมากกว่าสงครามอิรักอัฟกานิสถานเวียดนามและคาบสมุทรเกาหลีหากถูกเลือกเข้ามาจะทำให้อเมริกันย่อยยับนะครับแพทย์ของทรัมป์ชี้ว่าผู้นำสหรัฐอเมริกาหลับสนิท แล้วก็ไม่แสดงอาการป่วยให้เห็นนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับเราคงเห็นอะไรในเชิงปรากฏการณ์เรื่องของทรัมป์เนี่ยผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับว่าปรากฏการณ์นี้มันจะทำให้เราเห็นว่าก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเราจะเห็นเรื่องของการใช้โควิด -19 เป็นเครื่องมือในการเลือกตั้งประธานาธิบดีและก็จะมีการแฉกันไปมาเห็นไหมฮะ ผมประเมินไว้เดือนตุลาคม นะครับก็เป็นจริงๆเลยตุลาคมเพราะมันใกล้เลือกตั้งใกล้เลือกตั้งวันที่3พฤศจิกาตลอดทั้งเดือนตุลาต้องแฉกันเลยมันแฉไปเรื่อยเดี๋ยวก็รู้ใครอะนะเป็นผู้บงการโควิด -19 นะเดี๋ยวซัดกันไปซัดกันมาซัดกันมาแล้วก็ซัดกันไป เรื่องที่กล่าวหาจีนในระยะแรกตอนนี้เงียบไปแล้วเป็นเรื่องของสหรัฐอเมริกากล่าวหากันเองสังเกตไหมฮะในเชิงงานสังเคราะห์เนี่ยผมเคยบอกไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่าหลักของเขาคือชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรืออเมริกันต้องมาก่อน นะครับแล้วก็เปิด3ยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและก็สงครามอาวุธรุกรานชาติอื่น ใช้โควิด -19 เป็นเครื่องมือในการเลือกตั้งในการหาเสียงการเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา การที่ทรัมป์ป่วยเนี่ยเป็นมุกท้ายๆแล้วล่ะ นะฮะก่อนการเลือกตั้ง ถ้าคะแนนนิยมของทรัมป์ไม่ดีเชิงงานสังเคราะห์ผมอธิบายไว้แล้วสงครามเกิดแน่จะเกิดในตะวันออกกลางหรือจะเกิดในเอเชียซึ่งจะเป็นเหตุจะต้องเป็นสงครามใหญ่ถ้าเป็นสงครามใหญ่นั่นหมายความว่าจะต้องมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปนะจับตามองให้ดีนะว่าทรัมป์จะเดินเกมไหน สำหรับศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาซึ่งก่อนหน้านี้ทรัมป์ก็บอกว่าทรัมป์เนี่ยเขาอาจจะ ไม่มอบอำนาจให้ถ้าเกิดมีการแพ้ นะครับการเลือกตั้งประธานาธิบดี ในขณะที่ฮิปโป นะฮะลากเด็กลงทะเลสาบเสียชีวิตต่อหน้าประชาชน นะครับสื่อต่างชาติเผยแพร่คลิปสุดช็อกฮิปโปโปเตมัสตัวหนึ่งลากเด็กชายตัวเล็กๆลงทะเลสาบวิกตอเรียประเทศเคนยาเสียชีวิตท่ามกลางการตกตะลึงของชาวบ้านที่พบเห็นพยายามเข้าทำการช่วยเหลือแต่ไม่ทัน นะครับคลิปวิดีโอเด็กก็กำลังจมน้ำในขณะที่ชาวบ้านส่งเสียงหวีดร้องร่ำไห้ขว้างก้อนหินใส่ฮิปโปโปเตมัสนะครับในความพยายามลากไปให้พ้นจนกระทั่งฮิปโปโปเตมัสคาย หนูน้อยออกมานะครับชาวบ้านไปทำการช่วยเหลือเข้าฝั่งได้สำเร็จสุดท้าย เหยื่อรายนี้ก็เสียชีวิตนะฮิปโปโปเตมัสนี่แรงเยอะนะฮะ แรงเยอะกว่าจระเข้นะคมนะฮะอันตราย ในขณะที่กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริการ้องศาลสูงสุดสั่งประหารชีวิต มือระเบิดฮะบอสตันมาราธอน นะครับ กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกายื่นคำร้องต่อศาลยุติธรรมให้พิพากษาประหารชีวิต โซการซาเนฟนะครับ ฐานวางระเบิดงานวิ่งบอสตันมาราธอนนะครับเมื่อปี 2013 ทำให้มีผู้เสียชีวิต 3 รายและ บาดเจ็บอีกกว่า 260 คน กระทรวงยุติธรรม ได้ทำการเปิดเผยว่าศาลอุทธรณ์ได้พิพากษาละเว้นนะครับ โทษประหารชีวิตอย่างไม่เหมาะสมในคดีก่อการร้ายที่สำคัญที่สุด คดีหนึ่งในประวัติศาสตร์ของอเมริกันชนนะครับซึ่งตอนนั้นก็คนตายเยอะขณะที่วิ่งก็วางระเบิดเลย ในขณะที่มาเลเซียนะฮะ รัฐมนตรีของมาเลเซียติดโควิด -19 นะครับนายกรัฐมนตรีต้องทำการล็อกดาวน์ตัวเองนะอยู่บ้านเป็นเวลา 14 วันตอนนี้ประเทศก็เตรียมที่จะทำการล็อกดาวน์ประเทศบางพื้นที่ หลังผู้ป่วยโควิด -19 ในมาเลเซียพุ่งถึง 700 คน นะครับนายกรัฐมนตรี มูยิน ดินนะครับ ยัสซินนะครับแห่งมาเลเซียเตรียมใช้มาตรการล็อกดาวน์ในบางพื้นที่นะครับที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างหนักหลังจากยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในแดนเสือเหลือง เผชิญเพิ่มขึ้น จาก หลายร้อยคนตลอดในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา กระทรวงสาธารณสุขของมาเลเซียระบุว่ายอดผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น 691 ราย นับเป็นสถิติรายวันสูงสุดนะครับโควิด -19 ในมาเลเซียมีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้นหลังจากการเลือกตั้งท้องถิ่น ในรัฐซาบา ทำให้มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 มากขึ้นนะก็ตอนนี้ก็ปรากฏว่ากระทรวงสาธารณสุขของมาเลเซียแถลงว่า ผู้เข้าร่วมประชุมอีก 90 คนและผู้ใกล้ชิด ยังมีผลติดเชื้อโควิด -19 เป็นลบและการตอบสนองนะครับซึ่งปรากฏว่ามุดยินดินและรัฐมนตรีมาเลเซียอีก 13 คนต้องเข้าสู่กระบวนการกักโรค หลังจากที่ดร.ซุนกิบลินะครับโมฮัมเหม็ดนะครับอันบากรีรัฐมนตรีกระทรวงกิจการการศึกษาการศาสนา ซึ่งเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรี นะครับมีผลตรวจออกมาว่าติดโควิด -19 ทำให้ นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีทำงานลำบากต้องกักตัวเองอยู่ที่บ้าน นะครับ ประเด็นที่สำคัญตอนนี้คือสถานการณ์โลกที่กำลังวิกฤตตอนนี้ทั่วโลกเลยนะครับปรากฏว่าพบทรัพย์สินของอภิมหาเศรษฐีแตะพุ่ง 10 ล้านล้านนะฮะดอลลาร์สหรัฐท่ามกลางโควิด -19 กำลังแพร่ระบาดอย่างหนัก ทรัพย์สินของบรรดาอภิมหาเศรษฐีโลกนะครับแตะระดับสูงสุดในประวัติการณ์ท่ามกลางโควิด -19 นะครับตามรายงานของ UBS นะครับและ WC นะครับโดยการดีดตัวขึ้นของราคาหุ้น และความรุ่งเรืองของกลุ่มเทคโนโลยีและประกันสุขภาพ ช่วยให้ทรัพย์สินรวมของบรรดาอภิมหาเศรษฐีของโลกพุ่งทะลุ 10 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ รายงานของ UBS และ PwC ซึ่งครอบคลุมอภิมหาเศรษฐีกว่า 2,000 คน หรือคิดเป็น 98% ของประชากรอภิมหาเศรษฐีทั้งหมด พบว่าบรรดาอภิมหาเศรษฐีมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น 1 ใน 4 ช่วงระหว่างนะครับเวลาหลายเดือนของการแพร่ระบาดโควิด -19 แตะอยู่ที่ 10.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนกรกฎาคม ทำลายสถิติเดิมที่พุ่งสูงขึ้น 8.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2019 ผลการศึกษาของ UBS และ PwC นะครับระหว่างวันที่ 7 เมษายนถึง 31 กรกฎาคมนี้ปีนี้นะครับบรรดาอภิมหาเศรษฐี ในทั่วภูมิภาค นะครับอุตสาหกรรม พบเห็นทรัพย์สินของพวกเขาเพิ่มขึ้นในอัตรา เลข 2 หลักโดยเฉพาะเหล่าอภิมหาเศรษฐีในภาคเทคโนโลยีประกันสุขภาพและภาคอุตสาหกรรมที่มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นราว 36% ถึง 40% 44% โรคระบาดกลายเป็นแนวโน้มการเติบโตของบรรดาผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยี และประกันสุขภาพรวมถึงนวัตกรรมอื่นๆนะครับอภิมหาเศรษฐีเนี่ยนะมีจำนวนมากกว่า 2,000 คนมีเพียง 200 คนที่ประกาศต่อสาธารณชนว่าได้สัญญาว่าจะบริจาคเงิน ร่วมกว่า 72,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับสำหรับช่วยเหลือโครงการโควิด -19 อย่างไรก็ตามผลการศึกษานะฮะ เน้นว่ายอดการบริจาคที่แท้จริงของบรรดาเศรษฐีเพื่อสู้กับโควิด -19 ด้านสาธารณสุขเช่นเดียวกับการต่อสู้ความยุ่งเหยิงทางสังคมและเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากโควิด -19 ที่เพิ่มสูงขึ้นโดยส่วนใหญ่ คนที่รวยขึ้นมาจากการขายสินค้าออนไลน์ อย่างลาซาด้า นะครับที่สินค้าอยู่ที่บ้านเป็นต้น ในขณะที่สิงคโปร์นะฮะก็ปรากฏว่าเตรียมจ่ายโบนัสเพิ่มเติมกระตุ้นพลเมืองมีลูกนะครับช่วยวัคซีนระบาด นะครับรัฐบาลของสิงคโปร์เตรียมจ่ายเงิน นะครับ โบนัสเพิ่มขึ้นให้แก่ประชาชนที่ติดโควิด -19 นะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่พ่อแม่ที่กำลังมีปัญหาด้านการเงิน หรือกลัวตกงาน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสิงคโปร์บอกว่าเราได้ feedback ว่าโควิด -19 ทำให้พ่อแม่หลายคนตัดสินใจเลื่อนการมีลูกออกไปก่อน นะครับเขาบอกว่าโบนัสจะเพิ่มขึ้นช่วย ภาระค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรแต่ยังไม่มีตัวเลขชัดเจนนะครับว่าจะมากแค่ไหน นะครับแม้มาตรการด้านสาธารณสุขของสิงคโปร์จะค่อนข้างประสบความสำเร็จในการยับยั้งโควิด -19 แต่ทำให้เศรษฐกิจเข้าสู่สภาวะถดถอย GDP ไตรมาสที่ 2 หดตัวไป 12.6 และเทียบเท่ากับปีที่แล้ว สิงคโปร์เป็นประเทศ ที่เผชิญกับอัตรา การเกิดต่ำที่สุดในโลก ซึ่งเป็นสถิติที่รัฐบาลหลายชุดนะที่กำลังพยายามแก้ไขปัญหาให้ประสบความสำเร็จ อัตราการเกิดในสิงคโปร์อยู่ที่ 1.14 ต่อ 1 คน นะต่อผู้หญิง 1 คน อัตราเฉลี่ยในปี 2018 ซึ่งใกล้เคียงกับฮ่องกง และเป็นรองเพียงเกาหลีใต้และในเครือรัฐ เปอร์โตริโกเท่านั้น ขณะที่อัตราการเกิดซึ่งนักประชากรศาสตร์ระบุว่าจำเป็นสำหรับ นะครับ การทดแทนนั่นเองของประชากรเด็กและผู้สูงอายุอยู่ที่ 2.1 ต่อเด็ก 1 คน แต่ผู้หญิง 1 คนนะขออภัย นะฮะปัจจุบันสิงคโปร์จ่ายเงินโบนัสให้แก่พลเมืองนะครับที่มีบุตรรวมถึงสูงสุด 10,000 ดอลลาร์สิงคโปร์หรือประมาณ 220,000 บาท อัตราการขยายตัวเกิดขึ้นต่ำในสิงคโปร์นั้นตรงกับข้ามโดยสิ้นเชิงนะครับอย่างเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ที่มีอัตราการตั้งครรภ์สูงอย่างมาก ในช่วงล็อกดาวน์มันเกิดอะไรขึ้นทราบไหมฮะสิงคโปร์เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็ทำธุรกิจกัน เป็นนักธุรกิจทำธุรกิจกันเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ไม่สนใจ ที่จะมีบุตรพอไม่สนใจที่จะมีบุตรสิ่งที่ตามมาคืออะไรทราบไหมฮะก็ประชากรที่เกิดใหม่ก็มีน้อยลงพอน้อยลง คนแก่มันมากขึ้นมากขึ้นประเทศก็ช้าลงช้าลงช้าลง สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีพืช ธัญญาหาร นะครับไม่มีทรัพย์ในดินไม่มีสินในน้ำเหมือนประเทศไทยเป็นประเทศเป็นเกาะเล็กๆที่เป็นคนเขาเรียกว่านายหน้า นะครับถ้าไทยขุดคอคอดกลางเมื่อไหร่สิงคโปร์ก็อยู่ยากเลยทีเดียว นะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้เขากำลังมากระตุ้นที่จะจ่ายเงินให้เด็กให้ครอบครัว นะครับมากขึ้นซึ่งประเทศไทยทำไปแล้วนะทำไปแล้วสิงคโปร์กำลังมาทำตามก่อนหน้านั้น นะครับสิงคโปร์ก็เผชิญกับการแก้ไขปัญหาสถานการณ์เศรษฐกิจจนส่งผลทำให้นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงต้องประกาศลาออกและก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ถึงแม้จะได้กลับมาสิงคโปร์ก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหา เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศได้ นะครับยังคงหนักอยู่นะครับและไตรมาสท้ายๆเนี่ยประมาณมีการประเมินว่า 41.2 นะครับที่ GDP จะต่ำสุดในไตรมาสที่ 4 แต่แนวโน้มตอนนี้ก็ยังไม่ดีขึ้นนะฮะเพราะ โดยส่วนใหญ่การค้าขายยังคงติดชะงักเพราะสถานการณ์โควิด -19 World Bank หรือธนาคารโลกประเมินว่าสถานการณ์ของโควิด -19 จะส่งผลทำให้เอเชียเนี่ย สภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่ที่สุดคนยากจนก็จะมากที่สุดในรอบ 50 ปีนะครับซึ่งว่าถือว่าเป็นอันตรายมาก การจ่ายเงินให้ครั้งนี้สิงคโปร์ก็ยึดหลักของประเทศไทย นะครับโดยภาพรวมนะครับสถานการณ์โควิด -19 กำลังหนักนะครับแต่โควิด -19 กำลังหนักนั้นก็มีส่งผลดีสำหรับมหาเศรษฐีที่ค้าออนไลน์ นะครับแล้วก็ส่งผลดีด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยให้มีเพศสัมพันธ์ให้มากขึ้นให้มีลูกมากขึ้นในประเทศญี่ปุ่นในประเทศหลายๆประเทศอย่างฝั่งยุโรปเนี่ยเขาแก้ปัญหาด้วยการทำภาพยนตร์ นะเพื่อที่จะทำการกระตุ้น ทางเพศให้มีเพศสัมพันธ์ให้มากขึ้นซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ญี่ปุ่นเคยเผชิญมาก่อนเราจะเห็นว่าภาพยนตร์ญี่ปุ่นภาพยนตร์ฝรั่งเศสภาพยนตร์ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีมากขึ้นเพราะเร่งให้มีการมีปฏิกิริยาในการมีบุตรให้มากขึ้นนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขา บอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทสีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมา70 ปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา